ช่อง Onjin Jeen เรื่อง พี่ชายข้า ช่างขี้อิจฉาเสียจริงๆบทที่สามมีเซียนอยู่ในเมฆลึก สือเซี่ยไม่รู้ว่าตนเองเดินมานานแค่ไหนอาจเพราะก่อนหน้านี้เธอวิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายเกินไปเวลานี้พอเธอเดินจึงรู้สึกว่าขากำลังจะปลิวเล็กน้อยดีที่ตลอดทางไม่พบเห็นแมวยักษ์สารอาหารเกินแบบนั้นอีกไม่อย่างนั้นเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาปลาแห้งถุงที่สองจากไหน จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นตรงหัวพอดีเธอถึงได้ยินเสียงรางๆของใครบางคนจากทางด้านหน้าในใจเธอยินดียิ่งและรีบอุ้มหนิวหนิวพร้อมทั้งเร่งฝีเท้าไปข้างหน้า เธอดึงเปิดพงไม้สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาคือผู้คนมากมายที่จับกลุ่มกัน สามถึงห้า คนอยู่บนที่โล่ง แม่เจ้าในที่สุดก็ออกมาได้สือเซี่ยอยากจะร้องเพลงสดุดีเลยทีเดียวเธอนั่งแม่ลงกับพื้นไม่อยากลุกขึ้นอีกเลยวันนี้เป็นวันหนีภัยอันตรายอย่างแท้จริง นิ้วเอ๋อเธอเพิ่งวางเด็กหญิงลงเมื่อเงาร่างสีครามพุ่งออกมาแล้วกอดเด็กน้อยบนพื้น พี่ชายดวงตาของนิ้วนิ้วเป็นประกายและรีบกอดคนตรงหน้าทันที นิ้วเอ๋อเจ้าเป็นอย่างไรบ้างบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเด็กชายเริ่มสำรวจบาดแผลของนาง นิ้วนิ้วส่ายหน้าและชี้มาทางสือเซี่ยมีพี่สาวอยู่ เด็กชายมองกลับมาทางสือเซี่ยจากนั้นคุกเข่าลงตรงหน้าเธอขอบคุณผู้มีพระคุณที่ช่วยเหลือน้องสาวข้า เป็นเด็กที่เข้าใจมารยาทยิ่งนักสือเซี่ยโบกมือโดยไม่ใส่ใจ ไม่ต้องเกรงใจก็แค่ให้บริการประชาชนใครใช้ให้นางเป็นเด็กห้าขวบกันเล่า ให้บริการประชาชนเป็นสโลแกนทางการเมืองของจีน เด็กชายงงงันทว่าเขายังแสดงท่าทางมีมารยาทบุญคุณที่ผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าไม่มีอะไรจะตอบแทน จากนี้เป็นต้นไปหากท่านมีสิ่งใดเรียกใช้ผู้น้อยจะทำตามโดยไม่บ่ายเบี่ยง เอาเถอะเจ้าหนูอย่างเจ้าทำไมถึงได้พูดมากขนาดนี้ สือเซี่ยมองคนผู้นี้ด้วยความขำขันเล็กน้อยอย่างมากสุดเขาก็มีอายุมากกว่านิวนิวสองปีทว่ากลับแสดงท่าทางเป็นเด็กหนุ่มมีความรับผิดชอบเวลานี้ขาของข้าอ่อนยั่วไปหมดไม่สามารถพยุงให้เจ้าลุกขึ้น เจ้าไม่ต้องคุกเข่าแล้วลุกขึ้นเถิด เด็กชายลุกขึ้นยืนเขาก้มหน้า และเพิ่งเห็นสือเซี่ยที่ทั่วตัวมีแต่ดินเลนกำลังนั่งอยู่บนพื้นราวกับเป็นอัมพาตทำให้เขารู้สึกผิดอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงดึงน้องสาวของตนเองมาด้วยกันทั้งยังให้นางหมอบลงจากนั้นนั่งคุกเข่าข้างกายนางใบหน้าเล็กที่ยังยาววัยมองเธออย่างเอาจริงเอาจังและเป็นอีกครั้งที่ประสานมือคารวะ ผู้น้อยเซวีหลินเป็นคนจากแคว้นเหลียงครั้งนี้ข้าพาน้องสาวมาเพื่อตามหาเซียน เพียงแต่นึกไม่ถึงว่าเซียนในป่าจะอันตรายเช่นนี้ โชคดีที่ผู้มีพระคุณ เขาจับมือน้องสาวแน่นใบหน้ายับย่นไปหมด ตามหาเซียนสือเซี่ยได้ยินคำสำคัญร่างที่นั่งราวซากศพพลันลุกขึ้นยืน เจ้าหมายความว่าอย่างไร เซวีลินประหลาดใจ และมองเธออย่างงุนงงเล็กน้อย ผู้มีพระคุณ ท่านไม่ได้มาภูเขาเซียนเพื่อตามหาเซียนหรอกหรือ เธอเป็นแค่คนส่งของผู้ไร้เดียงสาที่ถูกระบบหลอก เล่ากันว่าประตูภูเขาเซียนจะเปิดออกทุกสิบปีหากเข้าไปได้ก็จะกลายเป็นศิษย์ของเซียน เซวีลินกล่าวต่อถึงแม้ป่าเซียนอันตรายมาก ทว่าขอแค่ไปถึงยอดเขาท่านก็สามารถก้าวพ้นจากทางโลก ด้วยเหตุนี้จึงมีคนมากมายเดินทางไกลเพื่อมาที่นี่ ซือเซี่ยมองคนเหล่านั้นที่อยู่บนทุ่งหญ้าตอนแรกเธอก็สงสัยว่าทำไมที่นี่จึงมีคนรวมตัวกันมากมายยังนึกอยู่ว่าพวกเขามาฉลองที่สามารถหลบหนีออกจากป่าที่แท้พวกเขากำลังรอคอยให้ประตูเซียนเปิด ช้าก่อน ทำไมการตั้งค่าถึงได้เหมือนละครเทพแฟนตาซี บนโลกนี้มีเซียนอยู่จริงหรือ ย่อมมีอยู่แล้ว เซวีลินพยักหน้ายืนยัน และชี้ไปยังหมอกขาวที่ปลายทุ่งหญ้า วันนี้เป็นวันที่ประตูเซียนเปิดออกและจะมีเซียนลงมาจากที่นั่น ซือเซี่ยตื่นเต้นดีใจเล็กน้อยหากโลกใบนี้มีเซียนอยู่จริงเช่นนี้เธอก็พอมีหวังจะกลับไปได้ไม่ใช่พูดกันว่าเซียนมีพลังวิเศษหรอกหรือบางทีอาจสามารถเปิดประตูทะลุผ่านมิติเวลาก็ได้ ใช่แล้วข้ายังไม่ทราบชื่อของท่านผู้มีพระคุณเลยเซวีลินเอ่ยถาม โอ้ข้าชื่อ ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบจู่ๆกลับได้ยินเสียงร้องเซ็งแซ่จากด้านหน้า ประตูเซียนเปิดแล้ว ฝูงชนลุกฮือขึ้นทันที และเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสือเซี่ยได้แต่ลุกขึ้นยืน และตามไปด้วยอย่างหมดทางเลือกดวงตาของเธอเบิกกว้างทันทีทันใด ด้านหน้าที่แต่เดิมยังมีหมอกหนาทันใดนั้น คล้ายมีบางอย่างแยกออกมันเริ่มเปิดออกทั้งสองข้างเผยให้เห็นท้องฟ้า ซึ่งเต็มไปด้วยเมฆหมอกสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเหมือนกับฉากในเกมเมฆขาวกำลังลอยย้อยอิ่งอยู่บนท้องฟ้าเหนือยอดเขาห่างออกไปยังสามารถมองเห็นตำหนักสีขาวตั้งอยู่เหนือเทือกเขาทั้งยังมีน้ำตกประหนึ่งแถบผ้าไหมสีเงินกำลังไหลลงมาจากยอดและแสงอาทิตย์หลากสีสันเหนือท้องนภา แดนสวรรค์มันคือแดนสวรรค์จริงๆ สือเซี่ยที่ได้สัมผัสกับทัศนียภาพสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ชั่วขณะนั้นทุกอย่างเงียบกริบทันใดนั้นบนพื้นปรากฏบางสิ่งรูปร่างคล้ายลูกเต๋าสีขาวมันเพิ่มขึ้นทีละอันและเรียงสูงต่อกันไปทางยอดเขา บันไดขึ้นสู่เซียน มันคือบันไดขึ้นสู่เซียนไม่รู้ว่าผู้ใดเป็นคนตะโกนทว่าฝูงชนต่างพากันตื่นเต้นโดยพลันพวกเขาลุกขึ้น และเริ่มกรูกันไปที่บันได สือเซี่ยอยู่ห่างเกินไปจึงมองไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นเดิมที่เธออยากเข้าไปดูใกล้ๆทว่ากลับถูกฝูงชนเบียดออกมาแม้แต่เซวีหลินกับหนิวหนิวก็ไม่รู้ว่าจะเบียดเข้าไปได้อย่างไร เอ๊ะทำไมขึ้นไปไม่ได้ หรือว่าบันไดนี้ไม่มีตัวตน ไอ้หยาข้าร่วงตายแล้ว เพียงไม่กี่อึดใจเกิดเสียงร้องโหวกเวกจากด้านหน้าสือเซี่ยก้าวขาไปดูกลายเป็นว่าขั้นบันไดไม่ดีพอให้คนเหยียบคนมากมายที่ก้าวขึ้นไปจึงย่ำลงบนอากาศว่างเปล่าและร่วงลงมา เอาละเหมือนว่าเส้นทางเซียนนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่สือเซี่ยไม่รีบร้อนที่จะตรงไปข้างหน้า คนมากมายเข้าไปทดสอบแต่พบว่าไม่มีผู้ใดสามารถเหยียบลงบนบันไดเซียนอย่างดีที่สุดเดินไปได้ไม่เกินสิบขั้นก็ตกลงมาก่อนหน้านี้ทุกคนยังมีท่าทางตื่นเต้นดีใจทว่าพวกเขาไม่ยอมแพ้และยังลองขึ้นไปซ้ำแล้วซ้ำอีก บันไดเซียนนี้ต้องมีเซียนเป็นผู้นำขึ้นไป ทุกคนเลิกยุ่มย่ามแล้วรอคอยให้ท่านเซียนลงมาไม่รู้ว่าผู้ใดเป็นคนพูดทุกคนจึงได้หยุดร่วงลงพื้น แต่ไม่ว่าจะซ้ายขวาหรือท้องฟ้าเหนือภูเขาเซียนนั่นโดยไม่ต้องเอ่ยถึงคนเพราะแม้แต่ผมสักเส้นก็ไม่มีลอยลงมาพระอาทิตย์จะตกดินในไม่ช้าเหล่าผู้คนบนทุ่งหญ้าเริ่มงุนง่านในขณะที่สือเซี่ยสงสัยอยู่บ้างมันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์หรือทำไมคนพวกนี้ไม่ไปทำงาน ทว่าทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงคนร้องอุทาน มองบนฟ้าเร็ว เหนือยอดเขาที่กำลังลอยตัวมีเงาร่างหนึ่งกำลังเหาะลงมา มาแล้ว ท่านเซียนลงมาแล้ว ท่านเซียนลงมารับพวกเรายอดมาก ฝูงชนตื่นเต้นดีใจอีกครั้ง และเริ่มค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสือเซี่ยเงยหน้ามองขึ้นไปอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงโอ้นึกไม่ถึงว่าจะบินได้ด้วยที่แท้มีเซียนจริงๆเงาร่างใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถมองเห็นร่างในชุดดำและขาของเขากำลังเหยียบอยู่บนกระบี่บิน ชุดดำสือเซี่ยขมวดคิ้วไม่ให้ความรู้สึกศรัทธาอะไรพวกนั้นเลยไม่ใช่ว่าเซียนควรใส่ชุดขาวลอยและล่องลงมาหรอกหรือเซียนผู้นี้โดดเด่นดีแท้ยิ่งไปกว่านั้นไม่รู้ว่าเป็นภาพหลอนหรือไม่แต่ทำไมเธอรู้สึกว่าภูเขาด้านหลังดำมืดยิ่งกว่าเดิม เพียงไม่กี่วินาทีเงาร่างนั้นได้มาปรากฏต่อสายตาชัดเจนว่าเขาเป็นผู้ชายสวมใส่ชุดดำดูแล้วผอมมากผิวก็ขาวใสจนเหมือนเป็นโรคเพียงแต่ว่าริมฝีปากของเขาเป็นสีแดงจัดมันแดงจนแทบหยดเป็นเลือดหากไม่ใช่เพราะเขาสวมใส่ชุดโบราณอยู่ก็อาจพูดได้ว่าเขาเหมือนผีดูดเลือดในโทรทัศน์ไม่มีผิด กระบี่ยาวใต้ฝ่าเท้าของเขาหยุดนิ่ง และลอยอยู่บนท้องฟ้าห่างจากผู้คนประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเขาหรี่ดวงตาครู่หนึ่งจากนั้นกวาดสายตาผ่านทุกคนที่อยู่บนพื้นดินภายในดวงตาเขาแสดงให้เห็นอาการดูถูกเหยียดหยามอย่างชัดเจนพลางยิ้มเยาะออกมาข้าก็นึกว่าใครที่แท้เป็นเพียงกลุ่มมนุษย์หน้าโง่ บทที่สี่มิตรภาพจากดาวเหมียว เซียนท่านเซียนตรงกันข้ามกับอาการดูถูกของคนผู้นั้นดวงตาของคนเบื้องล่างล้วนเป็นประกายยามมองไปยังคนบนฟ้า ท่านคือเซียนจากภูเขาเซียนใช่ไหม เซียนคนผู้นั้นมองไปยังคนถามและยิ้ม ถูกต้องข้าต้องเป็นเซียนของเหล่าเซียน พอคำพูดนี้หลุดออกมาฝูงชนต่างพากันตื่นเต้นดีใจยิ่งกว่าเดิม ท่านเป็นเซียนจริงๆยอดเยี่ยม ในที่สุดท่านเซียนก็ลงมา ท่านเซียนมารับพวกเราหรือ พวกเราสามารถไปยังภูเขาเซียนได้แล้ว แต่ละคนต่างพากันพูดคุยสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยอาการตื่นเต้น รับพวกเจ้าชายบนท้องฟ้าหัวเราะอย่างเบิกบานยิ่งกว่าเดิมและพยักหน้า ใช่แล้วข้ามารับพวกเจ้าเขามองคนบนพื้นดินอย่างเย็นชาเหมือนว่าจะยิ้มแต่ไม่ได้ยิ้ม ทันใดนั้นเขายื่นมือออกมาเห็นเพียงในมือมีแสงสว่างวาบและปรากฏพัดเล่มหนึ่ง เขากางมันออกโดยไม่รีบร้อน พวกเจ้าคงพร้อมแล้ว จู่ๆสือเซี่ยก็เกิดลางสังหรณ์ทุกคนล้วนจดจ่ออยู่กับความตื่นเต้นที่จะได้ไปยังภูเขาเซียนทั้งยังมีหลายคนเริ่มเร่งรัด ขอท่านเซียนโปรดร่ายคาถาช่วยพวกเราด้วย ชายหนุ่มหัวเราะจนตาหยีและยกพัดในมือที่อยู่ข้างกาย พวกเจ้าอยู่ที่นี่ คาดว่าคงมาเพื่อเป็นศิษย์ของสำนักตำหนักฟ้า ถึงอย่างไรคนเราควรทำความดีข้าจะให้พวกเจ้าไปเจอกับบรรดาอาจารย์ลุงและอาจารย์บรรพบุรุษ ส่งพวกเจ้าให้ได้ไปอยู่พร้อมหน้ากัน หัวใจของสือเซี่ยดิ่งลงเวบทพูดนี้ไม่ถูกต้องช้าก่อน ก่อนที่เธอจะทันได้พูดจบชายหนุ่มได้ยกมือและโบกจากนั้นแผดเสียงดังลั่น ส่งพวกเจ้าให้ได้ไปอยู่พร้อมหน้ากันใต้ดิน ชั่วพริบตานั้นไอดำจำนวนมากกระจายออกมาจากพัดในมือเขา เหมือนกับน้ำท่วมถาโถมใส่ทุกคนอึดใจเดียวก็หลั่งไหลเข้ามาเต็มทุ่งหญ้า สือเซี่ยไม่มีเวลาตอบสนองแม้แต่น้อยและเห็นผู้คนล้มลงต่อหน้าต่อตา ทุกคนที่ก่อนหน้านี้ยังส่งเสียงอึกทึกครึกโครมพลันเงียบกริบ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องการต่อต้านเพราะพวกเขาไม่มีแม้แต่โอกาสจะพูดเสียด้วยซ้ำ ฮ่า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  ชายหนุ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม สีหน้าเริ่มบิดเบี้ยวชั่วร้ายขณะหัวเราะทว่าก็ยังมีท่าทางภาคภูมิใจ อย่าโทษที่ข้าใจโหดเหี้ยมใครใช้ให้พวกเจ้าเข้าร่วมกับสำนักเซียนแย่ๆนั่นกันเล่า ดันอยากมาตายที่สำนักตำหนักฟ้าตราบเท่าที่ข้ามารดำยังมีชีวิตอยู่ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้ศิษย์สำนักตำหนักฟ้ารอดไปได้ ก่อนที่เขาจะพูดจบกลับสำลักอย่างกระทันหันดวงตาของเขาเบิกโพลงอย่างน่ากลัว และมองมาที่สือเซี่ยราวกับเห็นผี ทำไมเจ้ายังยืนอยู่ได้ เออ สือเซี่ยตัวแข็งทื่อ หรือว่าข้าต้องหมอบลง ชายหนุ่มคิ้วกระตุกและเดือดดาลขึ้นทันทีทันใด เจ้ากล้าล้อเล่นกับข้าหรือ ฉันเปล่านะแค่พูดตามความเคยชินเท่านั้นเองนายเชื่อใช่ไหม ชายหนุ่มไม่ให้โอกาสเธอกล่าวตอบเขายกพัดในมือขึ้นอีกครั้งแล้วโบก สือเซี่ยเห็นเพียงใบมีดวายุสีดำทะลวงผ่านอากาศและพุ่งตรงใส่เธอ สือเซี่ยกลิ้งไปด้านข้างโดยอัตโนมัติได้ยินแค่เสียงดังครืน และตรงตำแหน่งที่เธอยืนอยู่เมื่อกี้พลันปรากฏหลุมลึกหลายเมตร บ้าเอ้ยในใจสือเซี่ยหวาดผวาขึ้นมาทันทีคนผู้นี้ต้องการฆ่าเธอจริงๆเธอยังไม่ทันมีเวลาลุกขึ้นเมื่อใบมีดวายุระลอกต่อไปได้พุ่งใส่เธอ จิตใต้สำนึกสั่งให้เธอปิดตาแน่นทว่าความเจ็บปวดที่คิดว่าจะได้รับกลับมาไม่ถึงสักที ได้ยินแค่เสียงลมกระโชกพัดผ่านข้างกายและเสียงคำรามอันคุ้นเคย พอเธอเปิดตาดูสือเซี่ยเห็นร่างสีเหลืองยักย้ายกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ พี่เหมียวนี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดก่อนหน้านี้หรอกหรือมันมาที่นี่ได้อย่างไร แมวตัวนั้นเพียงแค่หันมามองเธอไม่มีท่าทางดุร้ายเหมือนยามไล่ตามเธอในตอนนั้น ตรงกันข้ามมันร้องเมียวให้เธออย่างเป็นมิตรจากนั้นหันไปทางชายหนุ่มบนท้องฟ้า และแยกเขี้ยวคำรามคล้ายต้องการข่มขู่ มันกำลังปกป้องเธอ ปลาแห้งสร้างมิตรภาพได้ด้วย ประทับใจจังสัตว์จากดาวเหมียวเป็นมิตรจริงๆที่แท้ก็เป็นสัตว์จิตวิญญาณพิทักษ์ขุนเขาชายหนุ่มรีดวงตา มีหน้าเจ้าถึงสามารถหลบเลี่ยงหมอกพิษกลืนกินวิญญาณของข้า ทันทีหลังจากนั้นเป็นอีกครั้งที่เขาทำเสียงย่อเหยียดหายยันอย่างเย็นชา คือแค่สัตว์จิตวิญญาณระดับห้าจะทำอะไรข้าได้ เขาโจมตีด้วยใบมีดวายุสีดำอีกครั้งพี่แมวตวัดกรงเล็บตีและสลายใบมีดโดยตรง มันกระพือสองปีกบินขึ้นด้านบนโดยฉับพลัน จากนั้นพุ่งใส่ชายหนุ่มชายชุดดำแค่เบี่ยงตัวหลบการจู่โจมของพี่แมว เขาส่งใบมีดวายุออกมาอีกหนหนึ่งแมวหนึ่งคนโจมตีกันในอากาศเต็มอัตรา สือเซี่ยมองบนอากาศด้วยความตึงเครียดเล็กน้อย ภายในใจส่งเสียงให้กำลังใจสหายดาวเหมียว เธอถือโอกาสมุ่งตรงไปทางคนบนพื้นและตรวจสอบ ใช้เวลาไม่นานก็พบว่าทุกคนยังมีลมหายใจอยู่ทว่าอ่อนกำลังเป็นอย่างมาก คาดว่าสาเหตุคงมาจากหมอกดำพวกนั้นในบริเวณรอบๆ เธอกำลังคิดว่าจะช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้อย่างไร ทันใดนั้นบนท้องฟ้ากลับมีเสียงร้องอาฮืออย่างเจ็บปวด เธอเงยหน้ามองและเห็นบนร่างพี่แมวมีเลือดไหลไม่ขาดสายหัวใจของสือเซี่ยพุ่งขึ้นสูงเหมือนว่าพี่แมวก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคนผู้นั้น ถึงแม้พี่แมวมีแรงเยอะสามารถตบสลายใบมีดวายุของฝ่ายตรงข้าม ทว่าร่างกายของชายหนุ่มว่องไวทั้งใบมีดก็บางและอัดแน่น เมื่อเวลาผ่านไปมันย่อมเสียเปรียบเป็นธรรมดา บัดนี้พี่แมวบาดเจ็บชายหนุ่มจึงลงมืออย่างโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิมใบมีดวายุสีดำขนาดมหึมาบินเฉือนท้องของพี่แมว อาฮือ พี่แมวถูกโจมตีอย่างจังมันร้องอย่างเจ็บปวดและร่วงจากท้องฟ้าไม่สามารถคลานขึ้นมาได้อีก พี่แมวหัวใจของเธอบีบรัดแน่น และรีบวิ่งไปดูเห็นว่าท้องของมันมีบาดแผลเปิดขนาดเท่าฝ่ามือ เลือดกำลังหลั่งไหลออกมาไม่ยอมหยุด สือเซี่ยรู้สึกว่าภายในใจมีเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างเชื่องช้า และมันเผาไหม้จนเธอไม่อาจควบคุม เวนเอ๋ย ไอชั่วกล้าทารุณสัตว์ไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นสมาชิกองค์กรพิทักษ์สัตว์ แม่จะขอสู้ตายกับนายเอง เธอหยิบท่อนไม้บนพื้นแล้วลุกขึ้นยืนจากนั้นวิ่งไปทางชายหนุ่มชุดดำโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด ร่นหาที่ตายชายหนุ่มส่งเสียงย่ออย่างเย็นชา เขาดีดนิ้วหนึ่งทีและตรงหน้าเขาพลันเกิดวงแหวนอาคมส่องสว่าง ตรงใจกลางอาคมมีลูกบอลเพลิงปรากฏออกมาแถมมันยังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพียงพริบตาเดียวก็มีขนาดเท่าตัวคนต่อมาเขาโบกพัดในมือลูกบอลเพลิงนั้นปลิวสะบัดออกมา ซือเซี่ยรู้สึกได้ถึงความร้อนที่ปะทะใบหน้าเธอกำท่อนไม้ในมือแน่นในใจไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย จะอย่างไรไม่ว่าคนหรือแมวก็ต้องตายทั้งหมดเธอขอเสี่ยงตาย ขณะนั้นลูกบอลเพลิงห่างจากเธอแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตรเธอไม่มีเวลาหวนนึกถึงชีวิตอันแสนสั้นของตนเอง ช่วงเสี้ยววินาทีที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทันใดนั้นกลับปรากฏแสงสีขาวสว่างวาบแสงนั้นร่วงลงมาจากฟากฟ้า และปะทะลูกบอลเพลิง เธอได้ยินแต่เสียงและลูกบอลเพลิงนั้นยังไม่ได้เผาไหม้ใบหน้าเธอจนเกรียมเป็นเถ้าดำ ลูกบอลเพลิงดับไปแล้ว และข้างเท้าเธอมีกระบี่โปร่งแสงปักอยู่ ชายชุดดำที่เมื่อครู่นี้ยังโอหังพลันหน้าเปลี่ยนสี ภายในดวงตาของเขามีแววหวาดหวั่นเขาหันกระบี่และคิดหลบหนี ทว่าคล้ายเขาถูกอะไรบางอย่างกดทับ และร่วงลงมาข้างล่างนอนหน้าคว่ำอยู่บนพื้นด้วยสภาพจนมุม เขากระอักเลือดหลายครั้งหลายหน และไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกต่อไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ท้องฟ้าที่ก่อนหน้านี้ยังมืดครึ้มพลันแปรเปลี่ยนเป็นสว่างไสว พอเธอเงยหน้าขึ้นมองพบว่าบนท้องฟ้าที่ว่างเปล่าปรากฏบางอย่างที่ดูคล้ายวงแหวนขนาดใหญ่เท่าสนามกีฬา มันเหมือนอาคมอะไรสักอย่างปกคลุมเหนือทุ่งหญ้าทั้งหมด มันกำลังเปล่งแสงสีขาว และรอบๆเส้นอาคมยังมีกระบี่ซึ่งเหมือนกันอันที่ปักอยู่ตรงข้างเท้าเธอ หมอกดำสลายหมดเกลี้ยงในพริบตา และเหนืออาคมมีเงาร่างสีขาวรางๆ อย่างไรก็ตามแสงสว่างเจิดจ้าเกินไปมันแยงตาจนสือเซี่ยต้องหรี่ดวงตาทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน คนผู้นี้ช่วยชีวิตเธอหรือ มารดำเจ้าปีศาจหนนี้ดูสิว่าเจ้าจะหนีไปไหน ห่างออกไปข้างหน้ามีเด็กหนุ่มอายุประมาณสิบกว่าปีบินเข้ามา เขาตรงเข้าไปหาชายชุดดำที่กำลังกระอักเลือด สือเซี่ยพลันถอนหายใจ อืม ฉันรู้สึกโล่งใจที่เห็นนายใส่ชุดขาว เด็กหนุ่มรีบก้าวเข้ามามัดร่างชายชุดดำอย่างแน่นหนาจนกลายเป็นบะจ่าง จากนั้นหันไปทางท้องฟ้าและคำนับ ไม่คาดคิดว่าจะเจออาจารย์บรรพบุรุษที่นี่ข้าขอขอบคุณอาจารย์บรรพบุรุษเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือ คนบนท้องฟ้าไม่ได้ตอบรับเพียงแค่ยังยืนนิ่งอยู่ตรงตำแหน่งเดิม ซึ่งห้อมล้อมด้วยกระบี่แสงนับไม่ถ้วนจากระยะไกล สามารถมองเห็นแค่ชุดขาวราวหิมะสือเซี่ยแอบพูดกับตัวเองในใจเขาได้ยินแต่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ทว่าเด็กหนุ่มคล้ายเคยชินเสียแล้วตรงกันข้ามใบหน้าของเขาตกตะลึงยามมองเห็นสือเซี่ย เอ๊ะ เอช ไอ คนดี สือเซี่ยยกมือพลางส่งเสียงทักทาย เพิ่งได้รับหมอกพิษไปเมื่อกี้ไม่คาดคิดว่ายังมีคนที่สามารถครองสติเอาไว้ได้เด็กหนุ่มเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วและมองประเมินสือเซีย เจ้าทำได้อย่างไรกัน หากฉันพูดว่าเพราะหน้าตาดีนายจะเชื่อไหม ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ใช่แล้ว ทันใดนั้นเธอนึกถึงสหายดาวเหมียวเธอหันไปมอง และเห็นร่างแมวยักษ์อาบไปด้วยเลือดมันยังส่งเสียงครางต่ำๆด้วยความเจ็บปวดเป็นพักๆ พี่เหมียวสือเซี่ยเจ็บปวดใจเล็กน้อย เพราะมันช่วยเธอไว้ถึงได้มีสภาพเช่นนี้ เธอซาบซึ้งใจจริงๆ สือเซี่ยลูบหัวมันพลางมองไปที่เด็กหนุ่ม เห็นชุดกรรมกรของเจ้าแล้วอีกทั้งเจ้ายังรู้จักกับท่านเซียนเจ้าช่วยพี่เหมียวได้หรือไม่ ชุดกรรมกรคือบ้าอะไรกันมุมปากของเด็กหนุ่มกระตุกเขาก้าวเข้ามาดูใกล้ๆ นี่นี่มิใช่สัตว์จิตวิญญาณพิทักษ์ขุนเขาของสำนักตำหนักฟ้าหรอกหรือ มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หรือว่า เขาหันไปมองมารดำที่ถูกมัดเป็นประจางอย่างดุร้าย ฮ่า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 มารดำหัวเราะอย่างอหังการยิ่งกว่าเดิม น่าเสียดายที่เจ้ามาช้าไปก้าวสำนักตำหนักฟ้าหายไปจากโลกนี้แล้ว เจ้านึกไม่ถึงว่าเจ้าจะทำลายล้างสำนักตำหนักฟ้าจริงๆ คนชั่วช้าเด็กหนุ่มเดือดดาลจนใบหน้ากลายเป็นสีแดง ภายในดวงตาโกรธแค้นเป็นอย่างยิ่งทว่าเขานึกคำพูดอะไรไม่ออกมารดำกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ดีฝ่ายตรงข้ามยังยั่วยุอย่างไม่กลัวตาย เวลานี้ถึงเจ้าฆ่าข้าก็ไม่มีประโยชน์ เจ้าเสียสติไปแล้วเด็กหนุ่มกำลังจะคิดบัญชีกับเขา สือเซี่ยรีบดึงเขาออกมา เอาละท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่เจ้าวางเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเอาไว้ก่อนตกลงนะ สิ่งสำคัญในตอนนี้คือช่วยชีวิตพี่เหมียวนี่เป็นเรื่องความเป็นความตายมันเลือดไหลจนจะหมดตัวอยู่แล้ว ใบหน้าของเด็กหนุ่มกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกและมีท่าทางละอายเล็กน้อย แม่นางมันคือสัตว์จิตวิญญาณข้าไม่ชำนาญด้านสัตว์อสูรถึงมีใจช่วยแต่ก็ไร้กำลัง เช่นนี้จะทำอย่างไรเธอจะไปหาสัตวแพทย์ได้จากไหน สนับสนุนช่องโดยการสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะคะขอบคุณค่ะ